ในปลายข้าวนะครับก็สิมีธาตุอาหารต่างๆ ที่พืชต้องการเราจึงได้นำเอาปลายข้าวตัวนี้มาทำการหมักเพื่อนำไปใส่ในทางการเกษตรครับ วิธีทำนะครับเขาก็นำปลายข้าวใส่ลงในถังหมัก จากนั้นเขาก็ทำการใส่น้ำตาลทรายแดง ซึ่งน้ำตาลทรายแดงตัวนี้ก็สิเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ต่อมาก็เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก ถ้าผู้ใดบ่มีจุลินทรีย์จาวปลวกก็ใส่จุลินทรีย์อย่างอื่นแทนได้ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ทำการเติมน้ำเปล่านะครับ5 ลิตรเขาเติมน้ำเสร็จต่อไปเขาก็ทำการคนนะครับ หลังจากเขาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำการปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มครับ สำหรับการดูแลรักษานะครับเขาก็นำมาตั้งไว้ในที่ร่มหมักไว้7มื้อก็สังเกตว่าบริเวณน้ำหมักของเขานะครับสิมีฝ้าขาวๆขึ้น ในลักษณะนี้เขาก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยสิเป็นฉีดพ่นหรือว่าราดรดก็ได้ฉีดพ่นในช่วงสายๆหรือว่าการราดรดก็คือกันสิเฮ็ดให้ใบของพืชเขียวงามสังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดี เป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับพืชเฮ็ดให้พืชแข็งแรงทนต่อโรคอีกอย่างนะครับ รสชาติของพืชหรือว่าผักที่เฮานำไปทำการฉีดพ่นหรือราดรดก็สิมีรสชาติที่ดีน้ำหมักตัวนี้นะครับสิมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูง จากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองใส่เบิ่งถือว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดปุ๋ยน้ำหมักจากปลายข้าวครับ ในปลายข้าวนะครับก็สิมีธาตุอาหารบ่ว่าสิเป็นธาตุไนโตรเจน พวกวิตามินต่างๆ หรือว่าธาตุโพแทสเซียม ซึ่งพืชต้องการเราจึงได้นำเอาปลายข้าวตัวนี้มาทำการหมักเพื่อนำไปใส่ในทางการเกษตรครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีปลายข้าว1กิโลน้ำตาลทรายแดง2ขีด จุลินทรีย์จาวปลวก1ลิตร น้ำ5ลิตร สุดท้ายก็เป็นภาชนะหมักครับ สำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเขาก็นำปลายข้าวใส่ลงในถังหมักก็ควรที่มีฝาปิดเพื่อบ่ให้แมลงนะครับมาไข่ใส่แล้วก็ให้มันเกิดหนอน ปลายข้าวนะครับเขาสิใส่ข้าวชนิดใดก็ได้บ่ว่าปลายข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้นะครับ จากนั้นเขาก็ทำการใส่น้ำตาลทรายแดง ซึ่งน้ำตาลทรายแดงตัวนี้ก็สิเป็นอาหารของจุลินทรีย์อีกอย่างบ่ให้น้ำหมักของเขาเหม็นจนเกินไปสำหรับน้ำตาลนะครับควรที่เป็นน้ำตาลทรายแดง ต่อมาก็เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก ถ้าผู้ใดบ่มีจุลินทรีย์จาวปลวกก็ใส่จุลินทรีย์อย่างอื่นแทนได้ จุลินทรีย์นะครับก็สิช่วยในเรื่องของการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เฮาทำการหมักให้ได้สารอาหารที่ต้องการ หลังจากนั้นเฮาก็ทำการเติมน้ำเปล่านะครับ เฮาเติมน้ำเสร็จต่อไปเฮาก็ทำการคนนะครับ หลังจากเฮาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ทำการปิดฝา สำหรับการดูแลรักษานะครับเฮาก็นำมาตั้งไว้ในที่ร่มหมักไว้7มื้อในระหว่างการหมักนะครับเฮาก็ทำการเปิดฝาคนทุกมื้อเพื่อกระตุ้นให้จุลินทรีย์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพย่อยสารอาหารที่อยู่ในปลายข้าวให้ออกมาได้เร็วที่สุดครับ ตัวอย่างนะครับที่เฮาหมักมาแล้ว7มื้อก็สังเกตว่าบริเวณน้ำหมักของเฮานะครับสิมีฝ้าขาวๆขึ้นก็จะเป็นขี้ของจุลินทรีย์ก็คือฮิวมัสแสดงว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อยู่ในนี้นะครับมีอยู่เป็นจำนวนหลายในลักษณะนี้เฮาก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย การนำไปใช้งานนะครับเฮาก็ใส่น้ำหมักจากปลายข้าวตัวนี้นะครับในอัตราส่วน50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรทำการสิเป็นฉีดพ่นหรือว่าราดรดก็ได้ฉีดพ่นในช่วงสายๆหรือว่าการราดรดก็คือกัน สำหรับความถี่ในการใช้งานนะครับก็ใส่อยู่อาทิตย์ละ2ครั้งทั้งฉีดพ่นแล้วก็ราดรดพืชที่เหมาะสมนะครับก็ควรจะเป็นพืชที่ต้องการการเจริญเติบโตเพราะว่าน้ำหมักตัวนี้นะครับสิมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงที่แนะนำกับเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะครับพืชอายุสั้นหรือว่าพืชกินใบเพราะว่าสิเฮ็ดให้ใบของพืชเขียวงามสังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีเป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับพืชสำหรับช่วงอายุของพืชก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกช่วงอายุแต่จะให้ดีก็คือพืชที่อยู่ในช่วงต้องการเจริญเติบโตหรือว่าพืชที่อยู่ในช่วงเป็นต้นกล้านะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับสำหรับปลายข้าวก็เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายก็มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลายหลักๆแล้วก็คือช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชเฮ็ดให้พืชแข็งแรงทนต่อโรคอีกอย่างนะครับรสชาติของพืชหรือว่าผักที่เฮานำไปทำการฉีดพ่นหรือราดรดก็สิมีรสชาติที่ดีเป็นน้ำหมักอินทรีย์นะครับบ่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และก็บ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอีกอย่างนะครับก็มีวิธีการเฮ็ดที่บ่ยุ่งยากใช้เวลาหมัก7มื้อก็สามารถนำไปใช้งานได้สำหรับผู้ใดสนใจก็ลองนำเอาเทคนิคนี้วิธีนี้ไปทดลองใช้เบิ่งได้จากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองใช้เบิ่งถือว่าได้ผลดีครับ